สวัสดีนะฮะก็มาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto เช่นเคย และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Tank Mechanic Simulator อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวก็ไปเล่นนอกรอบมาก็ค่อนข้างนานเลยนะ ตอนนี้ก็เลยมีโต๊ะครับสำหรับสร้างอุปกรณ์รถถังแล้วก็ขยายเวิร์กช็อปเพื่อที่ว่าจะได้ทำงานไวๆอะนะ แล้วก็ในส่วนของอัปเกรด panel ทางนี้ก็ไปอัปเกรดมาค่อนข้างเยอะเลย เพื่อที่ว่า จะได้ไม่มีปัญหาเวลาซ่อมนู่นนี่นั่น จะได้ซ่อมไวๆ แล้วก็หาเงินเร็วๆ ซึ่งอย่างที่เห็นเงินตอนนี้เลย ล้านเก้า ด้วยการไปเล่นนอกรอบมา เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องมาขัดขวาง เวลาซ่อมรถอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลามานั่งดูตอนซ่อมแล้วก็อัปเกรดไปในตัวนะ โดยตอนนี้รู้สึกในแท็บเล็ตมีงานสำหรับหารถถังอยู่ อ่า กดรับเอาไว้แต่ยังทำไม่เสร็จ เราก็จะไปดู กันว่า มันจะเป็นรถอะไรก็ว่ากันไปอีกทางหนึ่งนะ จู่ๆก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมาเขาว่าแบบ จำไม่ได้ว่าแอบเล่นมาก่อนแล้วหรือเปล่ายังใช่ไหมยังเนาะโอเค เพราะว่า เหมือนจำได้ว่าตอนแอบเล่นนอกรอบอะจริงๆเจอรถถังแต่ เหมือนตอนนั้นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วลืมเซฟเรามั้งอ่ะทางนี้ก็ไม่มั่นใจอ่ะ น่าจะอยู่แถวๆนี้เรามั้ง โอเคเจอละ mark รถไว้ตรงนั้นเลย mark โดรนโดรนไม่ใช่รถเดี๋ยวเราขับรถไปดูกัน โอเค มาถึงแถวจุดที่ เมื่อกี้โดรนมันบอกว่า มี รถถังอยู่แถวๆนี้แล้วเดี๋ยวเอา เครื่องตรวจเหล็กใต้พื้นดินมาส่องดูก่อน interface มันก็เล็กๆเนาะมันน่าจะอัปเดตให้แบบขยายได้หน่อยหนึ่ง น่าจะแถวแถวนี้หรือเปล่านะเห็นละ อ่า ไอ เอส คิดว่านะ ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็น ไอ เอส น่าจะรุ่นสองได้แหละ เดี๋ยวลองขุดดูก่อนแถวๆนี้เปิดไฟแป๊บหนึ่งสิอ๋อเห็นละ ไปที่นี่แล็ปท็อป ขุด ตรงนี้ ยอดเยี่ยมจริงๆถือว่าเป็นการค้นพบที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะสำหรับรถถัง Legendary อย่าง เอ ส สอง เนี่ย เพราะว่า ปัจจุบันเหลือ ไอ เอส สอง ก็ มันมี <laughs> มันมี ไอ เอส สอง ที่รอดสงครามมาหรือเปล่านะทางนี้ไม่มั่นใจอ่ะส่วนใหญ่จะเห็นแต่ ที สามสี่แปดห้า ทางนี้ไม่มั่นใจสุดๆเลยว่ามี ไอ เอส สอง รอดหรือเปล่าแต่ น่าจะมีอยู่นะถ้าครูบินก้าอ่ะมีแน่นอน มาล้างเสร็จละ รถถังเก็บขึ้นรถเลย เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่เวิร์กช็อปแล้วกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในเวิร์กช็อปแล้วกับ is-2 จริงๆไม่ต้องพูดประวัติหรอกมั้ง ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละเนาะ หรือว่าจะพูดดี พูดก็ได้แหละ <laughs> มา เดี๋ยวก็มาซ่อม แล้วก็ระหว่างนี้ก็เล่าประวัติเล็กๆน้อยๆของ is-2 ละกัน เพจนี้ไม่ใช่เพจประวัติศาสตร์ เป็นเพจเล่นเกม ฉะนั้นอย่าหวังเรื่องประวัติศาสตร์เลยมากเท่าไหร่ หมายถึงก็รู้อยู่อะ แต่ก็จะไม่เล่าอะไรเยอะเท่ากับเพจประวัติศาสตร์ละกัน is-2 หรือชื่อของรัสเซียก็คือโจเซฟ สตาลิน เพราะว่า คำว่า ไอ เอส นะ รู้สึกตามภาษารัสเซีย จริงๆมันไม่ใช่ตัว I แต่เป็นตัว J ที่มาจากคำว่าโจเซฟ โจเซฟ สตาลิน ผู้นำสูงสุดของ ของสหภาพโซเวียตในยุคนั้น ซึ่งเป็นโครงการรู้สึกพัฒนามาจาก เค วี หรือเปล่านะ รู้สึกจะพัฒนา เค วี วัน นะ คีเมนโวชิลอฟหรือเปล่านะ เค วี วัน ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งเป็นรถถังที่สร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนอง ต่อภัยคุกคามนั่นก็คือ Tiger One แล้วก็ Panther ไม่มั่นใจว่า King Tiger ด้วยหรือเปล่า แต่ รู้สึกก็น่าจะสร้างมาเพื่อตอบสนองกับ King Tiger ด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่ง นอกจากรัสเซียหรือสหภาพโซเวียตตอนนั้นใช้ก็ยังรู้สึกจะมีอ่า รู้สึกจะมีจีน เกาหลีเหนือ แล้วก็โปแลนด์ โปแลนด์คอมมิวนิสต์ แล้วก็น่าจะเชโกสโลวาเกียด้วยมั้ง พวก อดีต ประเทศ Warsaw Pact อะรู้สึกจะมีใช้กัน แต่ก็เฉพาะบางประเทศใน Warsaw Pact เหมือนกันนะบางประเทศก็รู้สึกจะไม่มี ซึ่งรู้สึกออกแบบในช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าสี่สาม แต่ รู้สึก หนึ่งเก้าสี่สาม มัน ไอ เอส หนึ่ง นะ ไอ เอส วัน ก็คือ ไอ เอส หนึ่ง รุ่นแรก ซึ่งเป็นปืนขนาด แปดสิบห้า มอมอ รู้สึกจะเป็นรุ่น ดี ไฟว์ ที หรือเปล่านะ ใช้แบบเดียวกันกับ ที สามสี่แปดห้า ที่โด่งดังของสหภาพโซเวียตเช่นกัน ก่อนที่จะมาอัปเกรดเป็น ไอ เอส สอง หรือรุ่นปืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ในช่วง หนึ่งเก้าสี่สาม ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มี remodel ใหม่ก็คือเปลี่ยนเกราะช่วงด้านหน้า จริงๆช่วงด้านหน้าของ ไอ เอส สอง รุ่นแรกๆอ่ะ จะมีเกราะด้านหน้าเหมือนกับ ไอ เอส หนึ่ง เดะเลย แต่พอ เจอรถเยอรมันที่เริ่มมีอำนาจการเจาะเกราะที่สูง ก็รู้สึกจะมีการดัดแปลงเพื่อให้มัน ทนต่อปืน แปดสิบแปด ได้อะนะ ไอ เอส เป็นหนึ่งในไม่กี่คันที่ ทนปืน แปดสิบแปด ของเยอรมันได้ ไม่นับ แปดสิบแปด ของ King Tiger คันนั้นมัน เจาะเยอะกว่า เยอะกว่าตัวถังเยอะเลยล่ะ รู้สึกจะมีประมาณ สามพัน กว่าคันนะ ถ้าจำไม่ผิด หนักประมาณ สี่สิบ กว่าๆ น่าจะประมาณ สี่สิบหก ตัน มุมกดอย่าได้พูดถึง คันนี้ไม่มีมุมกด เหมือนกับ ที สามสี่แปดห้า เด เด แต่มันมีข้อดีก็คือปืนกับเกราะของมันเนี่ยแหละที่สามารถหยุดเจ้าพวกตระกูลแมว ตระกูลเสืออะไรของเยอรมันได้ แต่รู้สึก ไอ เอส สอง ที่เราได้มานี่น่าจะเป็น ไอ เอส สอง รุ่น น่าจะรุ่น หนึ่งเก้าสี่สี่ นะ เพราะว่า มีติดดัชก้า ปืนดัชก้า ไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกดัชก้าหรือเปล่าทางนี้ก็เรียกไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ แต่มันจะเป็นปืน สิบสองจุดเจ็ด มม แบบเดียวกับ จุดห้าศูนย์ แคลของอเมริกันนะ แต่ทางนี้ชอบเรียกว่าดัชก้า ไม่รู้ว่ากันว่าถูกหรือเปล่า ส่วนตัวคิดว่าเรียกผิด ไม่น่าใช้ชื่อว่าดัชก้าหรอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ไอ เอส สอง ที่กำลังซ่อมอยู่เนี่ย จริงๆแล้วไม่ได้มีอยู่ในตัวเกมปกติ แต่ว่าต้องไปซื้อ ดี แอล ซี แยกออกมาอีกทีนึง ซึ่งทางนี้ก็ยอมจ่ายอ่ะ รู้สึก รู้สึกงี่เง่ามากเลยที่ไปจ่าย ดี แอล ซี เพื่อ ไอ เอส สอง ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นทางเลือกที่ถูกหรือเปล่า ก็แล้วแต่คนดูแล้วกันเนาะ ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ไม่ถูกเอาซะเลยก็มาบอกได้เลยว่าไม่ควรซื้อ ดี แอล ซี เลย น่าจะดีนะ จริงๆก็เห็นว่ามีอัปเดตแหละ ว่ามันมีกอริแอกอะ แต่ พูดตรงๆนะ ทางนี้ไม่ ไม่มีความคิดเลยอะว่าจะหากอริแอกมาได้อะ เพราะว่ามันค่อนข้างหายากอะนะ อ๋อใช่ ไอ เอส สอง มันใช้เครื่องยนต์ บี ไอ สิบสอง หัวฉีดนี่นะเนาะ แรงม้าประมาณ หกร้อย แรงม้ามั้ง เอาตรงๆ รู้สึกจะน้อยกว่าเยอรมันไทเกอร์วันมั้งหรือเปล่านะ หรือว่าเยอรมันมันใช้ หกร้อยห้าสิบ กันนะ ทางนี้จำไม่ได้อะ แต่ก็ถือว่าพูดตรงๆ เป็นรถถังที่ มีประสิทธิภาพนะ ในมุมมองของคนนิยมอักษะอย่างทางเนี้ย ก็ยังมองว่า ไอ เอส สอง เนี่ย เป็นหนึ่งในรถถังที่ถือว่าดีเลยแหละ เมื่อเทียบกับ รถถังหนักหลายๆรุ่น เมื่อเทียบกับทั่วโลกอะ ไอ เอส สอง เป็นหนึ่งในไม่กี่รุ่นด้วยที่ดี แต่ก็ จริงๆ ชีวิตจริงใน ไอ เอส สอง ไม่ได้มันไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ มันก็ไม่ได้ดีเดย์แบบสุดยอด เหมือนกับ Tiger One นะ Tiger One ก็ไม่ได้ดีเดย์สุดยอดหรอก ส่วนใหญ่เป็นเพราะโฆษณาชวนเชื่อซะมากกว่า ไอ เอส สอง ก็เป็นหนึ่งในนะ พวกแบบ ทางนี้เวลาคุยเรื่องรถถังในตาม แถบแบบพวกเพจประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย คนก็จะเวลาเห็น ไอ เอส สอง ก็จะแบบ เนี่ย ไอ เอส สอง โคตรเจ๋งเลย ยิงนู่นนี่นั่นได้ นัดเดียว อารมณ์พอๆกับปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เค วี ทู อ่ะ ที่บอกว่าแบบ เนี่ย ปืนเนี่ย นัดเดียวอ่ะ น็อกได้ทุกคัน อ่ะ อ่ะ น็อกได้อ่ะจริง แต่ยิงโดนไหมอ่ะ ถามแค่นี้แหละ เพราะว่า พวกปืนพวกเนี้ยจะมีความไวของกระสุนที่ ค่อนข้างต่ำมากๆ แต่ ไอ เอส สอง เร็ว ไอ เอส สอง เร็ว ก็เลยมองว่าเป็น เขาเรียกว่าไงดีอ่ะ เป็น ข้อยกเว้นอ่ะ เพราะว่า ไอ เอส สอง มีความเร็วปากกระสุนที่ รู้สึกถือว่าไวนะ ประมาณ เจ็ดร้อย นิดๆละมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ทางนี้ก็เลยค่อนข้างยอมรับ ไอ เอส สอง เพราะมันเป็นรถถังหนักที่ดี โดยไม่ได้ดูจากโฆษณาชวนเชื่อหรือติ่งอะไรเงี้ย อันนี้พูดตามความเป็นจริงเลย เพราะว่าทางนี้เป็นคนที่นิยมรถอักษามากกว่า เพราะหลายๆคันมัน <laughs> เท่ <laughs> ไม่กล้าบอกว่าแบบมันมีประสิทธิภาพเท่แค่นั้นแหละ <laughs> อย่าไปใช้คำพูดนี้เวลาไปเถียงกับคนอื่นนะว่าแบบรถถังใครดีกว่าด้วยใช้คำข้ออ้างที่ว่ามันเท่อย่าไปใช้นะ รถถัง ดี แอล ซี นี่ซ่อมยากแฮะ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรแต่รู้สึกว่าแบบรถถัง ดี แอล ซี มันซ่อมยากยากแฮะ รู้สึกเหลือ บี จี เซเว่น กับ Churchill เอ วี อาร์ อี มั้งนะ ที่ยังไม่ได้ซ่อมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มีโอกาสซ่อมหรือเปล่า จริงๆก็ไม่อยากซ่อมเลยอ่ะ มันซ่อมยากอ่ะ นึกสภาพซ่อมแบบ Churchill เอ วี อาร์ อี เงี้ย เออ โคตรไม่อยากจะทำเลย ที่จริงทางนี้ก็ยังไม่เคยซ่อมเมาส์นะ Panzer รุ่นแปดอ่ะ แปดใช่ไหม รู้สึกจะแปดแหละ Panzer แปดเมาส์อ่ะ ทางนี้อยากซ่อมมากเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันจะมีโอกาสได้ซ่อมหรือเปล่า มันมีในเกมหรือเปล่านี่สิ รู้สึกว่ามันจะมีนะ แต่คงจะไม่ได้ซ่อมง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะส่งของพวกนี้ไปซ่อมภายนอกก่อน เพราะว่าเรายังไม่สามารถซ่อมได้ เพราะเราไม่มีบูปินของ ไอ เอส สอง ดังนั้นเราจะยังไม่สามารถซ่อมได้ณขณะนี้ ทางนี้แอบลองปรับคุณภาพสัญญาณไมค์ใหม่ด้วย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไง ถ้ามันเลวก็ ถ้ามันเลวก็บอกเลยละกัน จะได้กลับไปใช้อันเดิม จะกลับไปเปลี่ยนไปใช้แบบระบบไมค์อันเดิมเอา เพราะว่าทางนี้เปลี่ยนเสียงการป้องกันเสียงรบกวน เพราะว่ารู้สึกว่าเปิดเสียงป้องกันรบกวนมันค่อนข้างเยอะไป เวลาพูดเงี้ย เสียงมันก็เลยจะไม่ค่อยเข้าไมค์สักเท่าไหร่ เพราะว่าไมค์มันถือว่ามันเป็นเสียงรบกวน ก็เลยกลัวว่าแบบทางนี้ก็เห็นอะว่าเสียงไมค์ของตัวเองมันขาดบ่อยๆ แต่ทางนี้ก็แก้ไม่ได้อะ ก็เลยคิดว่าจะมาถามคนดูเนี่ยแหละ ว่าเสียงไมค์มันคิดว่าไง แบบนี้ดีแล้ว หรือว่าจะต้องปรับปรุงกว่านี้อีก ทางนี้ก็จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับเกมนี้อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องประวัติศาสตร์ว่าแบบอยากให้ผมเล่าแบบลึกสุดๆเลยไหมว่าแบบสร้างยังไงออกแบบยังไงมียอดการผลิตเท่าไหร่หรือว่าจะแค่แบบเล่าแบบคร่าวๆเอาทางนี้ก็ให้คนดูเป็นคนตัดสินได้เลยละกันทางนี้จะได้เตรียมข้อมูลให้ดีกว่านี้เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เผลอให้ข้อมูลผิดๆไปเพราะว่ารู้สึกว่าทางนี้ก็เคยให้ข้อมูลผิดไปเยอะเหมือนกันทางนี้ก็ต้องพูดตรงๆนะขออภัยเลยละกันเพราะว่าทางนี้ก็ไม่ใช่ นักประวัติศาสตร์อ่ะจะได้จะจำได้ทุกอย่างอ่ะเนาะ ทั้งนี้ก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะฮะ ว้าว ตัวรถโคตรสว่างเลย โคตรชอบเลยอะ <laughs> เอาตรงๆนะ ชอบเวลาที่เห็นแบบภายในรถถังมันเป็นสีสว่างอะมันทำให้รู้สึกรถถังมันดูไม่แคบอะถ้าเป็นรถถังสีแบบ ทึมๆหรือเป็นสีเทาๆเงี้ย จะรู้สึกโคตรไม่ชอบเลย ชอบรถถังสีขาวๆอะ หมายถึงส่วนภายในนะ ส่วนภายนอกอย่าเป็นสีขาวเลย มันไม่มีดาวสีขาวแดงไงอ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์บางคนนะฮะ อ่า จริงๆสำหรับโซเวียตหลังหนึ่งเก้าสี่สามอ่ะมันต้องเป็นดาวขาวแล้วก็แดง แต่ในนี้ไม่มีดังนั้นก็จะเอาแบบ เอาดาวขาว แปะไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเอาดาวแดงมาปิดทับเอา เพราะว่า เพื่อตามประวัติศาสตร์อะเนาะ เพราะว่ามันสร้างในปีหนึ่งเก้าสี่สี่อะนะ เอาล่ะ หลังจากใส่ทุกอย่างไปแล้วก็ลายพรางสักหน่อย เดี๋ยวขยายสเกลนิดนึง เออ เอิ่มเดี๋ยวดูก่อนมันมีแถบสีขาวยาวๆไหม เอ่อดูสิอ่ะมี มี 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 อ่า อันนี้ อันนี้ ทางนี้เคยจำได้อะว่ามันมีเอสแทง ของสหภาพโซเวียตอะที่ป้อมทาเป็นสีขาว เส้นกากบาทมุมป้อมอะแต่นึกชื่อไม่ออกอะทางนี้นึกชื่อไม่ออกจริงๆอะ เอ่อเอาไงดีอะ ถ้าถ้าคนดูคนไหนรู้จักว่าเอสคนน่ะเป็นใครอะเดี๋ยวช่วยพิมพ์ในคอมเมนต์บอกเลยนะว่าเอสแทงคนน่ะเป็นใคร แต่จำได้จริงๆว่ามันมีคนที่ใช้แบบแถบสีขาวอย่างเงี้ยแปะเอาไว้อะถ้าใครจำได้ช่วยมาบอกทีละกันนะฮะ หาหาทางนี้หา ไอ เอส สอง ไม่เจอเลยเอา เค วี วัน มาก่อนเพราะว่ามันก็ใกล้เคียงอะเนาะ ก็เออใช่ลืมติดปืนดัชกานี่นะ ติดปืนดัชกาลงไปก่อน เอาล่ะ เรียบร้อย เอาล่ะเรียบร้อยฮะสำหรับวิดีโอวันนี้สำหรับ ไอ เอส สอง ปีหนึ่งเก้าสี่สี่ ดังนั้นทางนี้ก็จะขอจบวิดีโอก่อนละกันนะฮะไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกัน ละกันนะฮะ เสียดายที่ไม่ใช่โทปิโก้แต่ไม่เป็นไรหรอกกันละกันนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะฮะ